สวัสดีค่ะ จากช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเราจ้าหนึ่งสองสามเลือกไพ่มาเลยจ้า ถ้าเลือกไพ่ได้แล้วเรามาดูกันเลยไพ่ใบที่หนึ่งนะจ๊ะแต่แน่วันนี้นะทั้งการงานการเงินนะคะ จะมีการหมุนเวียนเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เงินทองก็จะมีใช้ไม่ขาดสายนะคะ งานเดินเงินมานะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักจะได้รับรู้ข่าวสารของเรื่องของความรักค่ะ ใบที่สองแต่แน่จะมีการตัดสินใจในทิศทางที่แบบถูกต้องนะคะ มีการได้แบบว่า ดีลงานดีลเงินได้ตัดสินใจได้ถูกต้อง ส่วนเรื่องของความรักยังมีการนิ่งๆกันอยู่อีโก้ใส่กันอยู่นะจ๊ะไพ่ใบที่สามจะมีความสุขสมหวังตามดังสมความมุ่งมา่ปรารถนาทั้งเรื่องของการงานการเงินค่ะ ก็จบไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ